นี่ครับ เราเดินมาน่าจะพักก็ใกล้ถึง จากที่ได้ลงมานะครับ ก็ ถ้ำเสรีไทยตัวนี้นะครับ ก็คือสถานที่นี้นะครับ ก็ นี่ครับก็ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้พาเที่ยวป่านะครับ อี พี นี้ก็ผมจะพามาดูนะครับ จะเป็นถ้ำเสรีไทยนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับถ้ำสมัยคอมมิวนิสต์นะครับผม นะครับ ติดตามรับชมได้ด้วยนะครับผมแต่ก่อนจะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอออกมาให้ชมเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปนะครับผมติดตามกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไป นี่ครับ จะเป็นไหล่เขานะครับผมนี่ครับ นี่ครับ แผนผังเส้นทางเดินนะครับ เพื่อนๆมองเห็นไหมครับ แต่ว่ามันก็จะลางๆแล้วนะครับ เส้นทางการเดินนะครับ จากจากอนุสาวรีย์นะครับ ที่เราจอดรถนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวไว้ตอนเรากลับมาเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไป นี่ครับ เดี๋ยวผมค่อยพามาชมนะครับ บริเวณด้านหน้า เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ผมก็จะพาเดินไปตาม เส้นทางนะครับ ก็ จะเป็นทางเดินเดินเท้านะครับ ผมไปถึงถ้ำเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ จะเป็นถ้ำ จาก เสรีไทยนะครับ เป็นที่หลบซ่อนนะครับ แต่ก่อนนะครับ ของนายเตียงศิริขันธ์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับผม วันนี้อากาศก็ ไม่แดดเท่าไหร่นะครับ ก็ พอเดินได้ครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยครับ ตัวอากาศ นี่ครับ เดี๋ยวไปกับผมเลยนะครับ ก็ สาสาเหตุที่มานี้นะครับ ก็คือ อยากจะพามาดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาหรือว่าเคยมาแล้วนะครับ ผมจะเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดสกลนครนะครับ สมัยคอมมิวนิสต์นะครับ ก็คือถ้ำ ของวีรบุรุษของเรานะครับ ผม นี่ครับ นี่ครับ เราเดินมาน่าจะพักก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผม นี่ครับผม โห มหัศจรรย์มากเลยครับ ก็คือ เหมือนกับท่านนะครับเลือก ที่หลบซ่อนสมรภูมิแบบดีมากเลยนะครับแบบ คือแบบใครจะเข้ามาหาเนี่ยคือยากเลยครับผมดูจาก พื้นที่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พื้นที่ป่ารกนะครับแต่ก่อนน่าจะรกกว่านี้อีกผมว่านะ นะครับ เราก็นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะเริ่มชันลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ส่วนมากนะครับจะเป็นป่าป่าไผ่นะครับ นะครับ นี่ครับจะเป็นไผ่ ซะส่วนมาก เลยทำให้แบบเป็นที่หลบซ่อนได้ดีเลยนะครับผม ครับผม เดี๋ยว ไปดูกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวระหว่างทางผม เห็นสิ่งที่น่าสนใจอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอ เดินทางต่อก่อนนะครับเพราะผมก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันแต่อยากจะพาคนดูได้ ได้ดูนะครับว่า ถ้ำเสรีไทย ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงแล้วก็ลักษณะถ้ำเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามไปเลยครับ นี่ครับ เราเดินลงมาก็เหมือนถ้ำจะอยู่ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับ รู้สึกว่าได้ยินได้ยินเสียงน้ำนะครับ นะครับผม ครับ นี่ครับก็มาถึงบริเวณนี้ครับถ้ำเสรีไทยนะครับหน้าเราน่าจะมาถูกทางนะครับผมวันนี้ นะครับ น่าจะเป็นน้ำตกนะครับใช่ใช่ครับเป็นน้ำตกครับ นะครับ วันนี้อาอากาศดีมากเลยครับลมพัดเย็นสบายเลยครับ นี่ครับ จะเป็นสะพานไม้เลยนะครับไม่รู้ใครนี่ครับสงสัยนี่ครับ นี่ครับ โอ้ เพื่อนๆดูนะครับ เป็นน้ำตกยาวลงมาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ เหมือนเราจะลงเขาอีกลูกแล้วก็เดินขึ้นเขาอีกลูกนะครับผมนี่ครับ บริเวณนะครับ นี่ครับ เป็นแบบ เป็นที่หลบซ่อนได้ดีเลยครับ นี่ครับ เป็นเขาแบบ หญ้าเยอะมากครับเป็นนี่ครับ ถ้าให้ผมมาตอนกลางคืนนี่คือ มันเหมือนเป็นการอำอำพรางได้ดีเลยครับแต่ก่อนเขาน่าจะ เลือกที่ตรงนี้นะครับผม นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับก็ เป็น เส้นทางการเดินนะครับเผื่อเผื่อใครอยาก อยากจะมาเหมือนกันกับผมนะครับจะได้ดูนะครับ นะครับ นี่ครับผม นี่ครับส่วนมากเทือกเขาภูพานแล้วนะครับที่ผมพบเจอบ่อยก็ นี่ครับ ถ้าดอกไม้สีเหลืองตัวนี้นะครับ นี่ครับ ที่ บางคนอาจจะเคยเห็นนะครับนี่ครับแต่น่าจะเคยเห็นเยอะอยู่แหละในป่านะครับ ตัวนี้ก็ ไอตัวนี้ผมจะเป็นดอกฝ้ายผีนะครับผมหรือ เทียนชะมดนะครับ ก็ ไอเทียนชะมดก็คือตัว ตัวผลมันนี่ครับเวลาเราไปขยี้นะครับกลิ่นมันจะเหมือนกับขี้ของชะมดเลยนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นเยอะเลยครับเป็นดอกฝ้ายผีนะครับตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับประมาณนี้นะครับผมผมวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม เข้ามาคนเดียวนะครับ ก็จะ วังเวงหน่อยๆนะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูครับผมว่าพื้นที่แถบแถบนี้นะครับแถบถ้ำเสรีไทย มันเป็นพื้นที่ลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวขอพักกินน้ำสักครู่นะครับผม เป็นเป็นป่าทึบเลยครับถ้ามองดีๆนะครับก็ แบบสถานที่ก็ คือเหมาะกับการ สู้รบหรือว่า หลบซ่อนในการโจมตีเลยนะครับผมนี่ครับ นะครับ ด้านล่างก็น่าจะเป็นดอกไอ้ พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับเดี๋ยวขากลับมาเดี๋ยวผมค่อยพาลงไปโฟกัสดูนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ดูจากป้ายเลยนะครับคุณดูครับ นี่ครับ ถ้ำเสรีไทยนะครับอีกสองร้อยเมตรนะครับผม เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อนะครับ วังวังเวงมากเลยครับต้องบอกก่อนเลยครับว่า นี่ครับแต่ ไม่เป็นไรครับผม เพื่อคนดู เดี๋ยวผมพาเข้าชมเลยครับ ถ้าเพื่อนๆจะมานะครับผมแนะนำให้ มาสองคนเป็นอย่างต่ำนะครับผมเพราะว่า ป่าค่อนข้างที่จะรกนะครับ เผื่อเกิดอะไรขึ้นมันจะได้มี คนคอยช่วยนะครับ นี่ครับ เพราะว่ายิ่งผมเดินเข้ามานะครับ ยิ่งแบบ ผมเอาตรงๆนะครับยิ่งแบบ เงียบขึ้นไปแบบ ไม่มีแบบเหมือนเราอยู่ในป่าลึกเลยนะครับตอนนี้ ครับ แนะนำให้มาเป็นสองคนจะดีกว่าครับผม ใกล้ถึงแล้วนะครับผมนี่ครับ เริ่มขึ้นเขาอีกลูกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเออว่าเขาน่ะ เอาหินพวกนี้มาวางไว้ทำไมนะครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับเดี๋ยวผมพาลงไปดูในถ้ำนะครับ นี่ครับ เข้าป่ามาแบบ เอาตรงๆไหมครับ ผมเริ่มแบบ ขนหัวลุกแล้วครับตอนนี้ บอกเลยครับ ถ้าใครจะมานะครับ มาสองคนดีกว่า นะครับ ครับ โอ้ ไม่รู้ผมมาหรือมืดหรือเปล่าครับนี่ครับ น่าจะถึงแล้วหรือเปล่า จุดชมวิว อ๋อมีจุดชมวิวด้วยครับ อ๋อ นี่ครับน่าจะถึงแล้วนะครับถ้ำเสรีไทย ครับ โอ้นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ ประวัติของเสรีไทยคร่าวๆนะครับคือ ก็คือนะครับเพื่อนๆ ถ้ำเสรีไทยนะครับเป็นแหล่งสะสมอาวุธยุทธภัณฑ์ไปต่อสู้กับกองทัพญี่ปุ่นนะครับ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับของขบวนการเสรีไทยนะครับ ซึ่งมีนายเตียงศิริขันธ์นะครับเป็นหัวหน้าขบวนการเสรีไทย สายจังหวัดสกลนครนะครับถ้ามองจากที่สูงจะเป็นลานหินธรรมดา จะไม่รู้ว่าเป็นถ้ำนะครับ ทำให้หลุดพ้นการซุ่มโจมตีจากฝ่ายศัตรูนะครับเวลา ก็คือเพื่อนๆคิดง่ายๆนะครับ เวลาเรามองข้างบนนะครับเวลาเขาเครื่องบินนะครับ คือถ้าไม่ลงมาสังเกตจริงๆจะไม่รู้นะครับว่า ตรงนี้นะครับเป็นถ้ำครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอ ลงไปสำรวจให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเดี๋ยวขอกราบขอ เข้ามาเจ้าสถานที่ก่อนนะครับ จากที่ได้ลงมานะครับ ก็ ถ้ำเสรีไทยตัวนี้นะครับ ก็คือสถานที่นี้นะครับ ก็ นี่ครับ ก็มี เหมือนของไหว้นะครับ ผมนี่ครับเพื่อนๆครับ ผมขออนุญาตนะครับ ถ่ายคลิปนะครับ เพื่อเป็น ความรู้หรือว่า คนที่ยังไม่เคยมาในสถานที่แห่งแห่งนี้นะครับผม ครับผม ครับเพื่อนๆ นะครับ ก็คือ ถ้ำนี้ถ้าสรุปคร่าวๆก็คือนะครับ เป็นสถานที่ที่แบบ ครับเพื่อนๆ นะครับ จะเป็นแบบหลายโถงนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ นะครับ นี่ครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาไฟมานะครับ ขออนุญาตถ่ายแต่เพียงนี้เท่านี้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ก็คือลงลงมาปั๊บนะครับ ก็คือ นี่ครับ รู้สึกว่าตรงนี้นะครับเพื่อนเห็นไฟไหมครับ เหมือนว่าจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่านะครับ มาติดไฟไว้นะครับ แต่ว่า ครับ จะติดไฟยาวเลยครับ ผมเนี่ยครับ จะเป็นโถงโถงยาวเลยนะครับ คือโถงยาวไปจนสุดในเส้นทางที่เราเดินเดินมาเลยครับ นี่ครับผม วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผม ผมมาแบบ เดินทางออกจากบ้านแล้วนะครับ แต่ลืมเอา ไฟฉายมานะครับ ก็เลย ถ่ายให้แต่เพียงปากปากถ้ำนะครับ ผมแต่ เบื้องต้นก็คือ คือโถงกว้างนะครับ ผมคือเป็นที่ สะสมอาวุธภัณฑ์เลยนะครับ นี่ครับในการต่อสู้ น่าอัศจรรย์มากครับ นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆในถ้ำที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ด้านบนนี้ก็คือจะเป็นลานหิน เต็มไปหมดเลยนะครับ ที่เราที่ที่ผมถ่ายตอนผมเดินมานะครับ ก็ก็คือใต้ลานหินตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นถ้ำทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือยาวไปเลยนะครับ ก็คือ สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็ น่าจะสามารถทำให้คนนะครับ อยู่ได้ประมาณ ร้อยคนเป็นอย่างต่ำได้เลยนะครับ ก็คือยาวยาวเป็นกิโลเลยครับ นี่ครับ ซึ่งเป็นที่หลบซ่อน ของกองทัพญี่ปุ่นได้ดีเลยนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็น ข้างบนถ้ำที่ผมลงไปสำรวจดูเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ว่า เราไม่รู้เลยนะครับว่า บนข้างล่างจะเป็นถ้ำนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ ถ้ำก็คือจะยาวลงไปสุดโน่นเลยนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ จะเป็นลานลานหินนะครับ แต่นี่ครับ เวลา เครื่องบินรบนะครับ ของกองทัพญี่ปุ่นนะครับ เขาจะบินวนใช่ไหมครับ บินวน บินวนดูนะครับ นี่ครับ คือถ้าบินวนก็ แค่นั้นแหละครับ ไม่มีทางรู้เด็ดขาดว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ มีถ้ำเพราะว่า พื้นที่แถบแถบนี้นะครับ ก็คือพูดตรงๆเลยไม่มีถ้ำเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นลานหินส่วนมากแต่ แค่ตรงนี้นะครับถ้ำเสรีไทยนะครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ น่าจะเกิดจากน้ำกัดเซาะหรือว่า ผมก็ไม่รู้ลึกนะครับ แต่ เป็นที่ที่อัศจรรย์มากครับ คือเป็นโถงแบบ โถงยาวเลยครับ ผม นี่ครับ บริเวณที่เราเหยียบตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใต้ตรงนี้ก็คือจะเป็นโถงยาวเลยนะครับ ก็คือจะเป็นที่เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ผม ทำให้ขบวนการเสรีไทยของเรานะครับ ได้เอา ได้เอาชนะนะครับ ของกองทัพญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ ทำทำให้ ประเทศไทยของเรานะครับ ยังเป็นประชาธิปไตย จนถึงทุกวันนี้นะครับ ผมต้องขอบคุณนะครับ ท่านนายเตียงศิริขันธ์นะครับ ผมที่รักษาดูแลนะครับ พื้นแผ่นดินนะครับ ของ ลูกหลานของเรานะครับ ให้มีที่อยู่ที่กินนะครับ ต้องขอบคุณมากๆครับผม และหลังจากนี้นะครับ ผมก็ ต้องขออนุญาตนะครับ เดินทาง กลับก่อนนะครับ เพราะว่า เหมือนฝนจะตกนะครับ กับอีกอย่างผมมาคนเดียวด้วย แล้ววันนี้นะครับ คือ ไม่ได้เตรียมกระเป๋าเป้มาเลยครับ ผมครับผม ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ก็คือคิดแบบว่า พามาดูถ้ำแล้วก็กลับนะครับ ก็เลยไม่กล้าเข้าไปลึกมากกว่านี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตผมเดินทางกลับนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดเริ่มต้นนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ของนายเตียงศิริขันธ์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า ตรงพิพิธภัณฑ์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ผมเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ นะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ เพื่อนๆนี่ครับ จะมีลาน ลานหินเป็นดอกไม้นะครับ ผมนี่ครับ ก็ที่ผมเคยบอกไว้ในต้นคลิปนะครับ ตอนที่ผมเดินทางมานะครับ นี่ครับ ดอกตัวนี้นะครับ เพื่อนๆนี่ครับ ดอกตัวนี้จะเป็น ดอกพระราชทานนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระบรมราชธินีนะครับ หรือพันปีหลวงนะครับ ผมก็ ไอพระองค์นะครับ ทรงให้นามดอกตัวนี้ไว้นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นอยู่ในป่านะครับ ตัวนี้ผมบอกไว้เป็น ความรู้นะครับ หรือใครที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ผมจะบอกอีกครั้งนะครับ ก็ ดอกหญ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นดอก จลัดจันทร์นะครับผม ซึ่งจะออกดอกสีม่วงนะครับ เป็น ซึ่งที่จะเป็นสีประจำพระองค์นะครับ ของ พระบาทสมเด็จนะครับ พระบรมราช ชนีนาถนะครับ เอ่ยพันปีหลวงนะครับ ผม นี่ครับ จะเป็นดอกสีม่วงนะครับ นี่ครับ คือจะออกดอกสวยเลยครับ ตอนนี้คือเป็นลานของเขาเลยนะครับ คือเต็มลานไปเลยครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ในเตียงสิริขันธ์นะครับ ครับผมผู้ วีรบุรุษนะครับของ ถ้ำเสรีไทยนะครับ ของจังหวัดสกลนครของเรานะครับ ต้องขอบคุณท่านด้วยนะครับ ที่ปกป้องดูแล ให้ลูกหลานได้มีที่อยู่ที่นอนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ฝาก กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูมาจนจบนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ผมเต้พาเที่ยวป่าครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาไปที่ไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดสิ่งดีๆนะครับ ฝาก คนดูนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ในช่องของผมนะครับ เวลาผมโพสต์คลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่ พลาดการติดตามของคลิปผมนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ผมเต้พาเที่ยวป่าครับ บ๊ายบายครับ